คราบเลือดที่เปื้อนเสื้อตัวดังกล่าวกลายเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันได้ว่านายชัยรัตน์เกี่ยวข้องกับการตายของนางทันทภาตำรวจจึงสอบเค้น กระทั่งนายชัยรัตน์ ยอมเปิดปากสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารญาติของตัวเองทุกค่ำคืนที่หมู่สิบสองตำบลท่าข้าม อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี จะค่อนข้างเงียบเหงา ซึ่งไม่แตกต่างจากสังคมชนบททั่วไปที่ผู้คนมักเข้านอนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแต่เมื่อกลางดึกวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บรรยากาศที่เคยเงียบสงัดของหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เป็นเหมือนเคยเมื่อเกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญขึ้นที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสอง ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายสิงห์บุรี ค่ายบางระจันค่ำคืนนั้นร้อยตำรวจเอกรุ่งเกียรตินาไทย พนักงานสอบสวนสภ.ค่ายบางระจันเข้าเวรทำหน้าที่ร้อยเวรสอบสวน รับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย ภายในหมู่บ้านสาธุจึงประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชเข้าตรวจสอบ พบนางทันทภาใจธรรมอายุ ห้าสิบสี่ ปี เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักซึ่งเป็นตึกแถวสองชั้น ศพของนางทันทภา นอนหงายจมกองเลือดอยู่บริเวณชั้นล่างของบ้าน โดยผู้ตายสวมชุดนอนลายสก๊อตสีน้ำตาล กระดุมเสื้อถูกปลดออกในสภาพเปลือยอกไม่สวมเสื้อชั้นในบริเวณลำคอ ถูกเชือดด้วยของมีคมเป็นแผลเวอะหวะยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรกว้าง สาม เซนติเมตรโดยหลอดลมถูกตัดขาดและบริเวณแขนพับด้านขวา ถูกเชือดด้วยของมีคมเป็นแผลฉกรรจ์ยาว สิบห้า เซนติเมตรกว้าง สอง เซนติเมตรนายแพทย์พัฒนกิจจันนพัฒน์แพทย์เวรโรงพยาบาลค่ายบางระจันซึ่งตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ชันสูตรพลิกศพพบเสียชีวิตเพราะหลอดลมถูกของมีคมเชือดขาดขณะที่ตรวจสอบภายในบ้าน พบสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงเงินสด สองหมื่น บาทและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผู้ตายหายไป นายไกรสอนใจธรรมสามีผู้ตายให้การว่าภรรยาเป็นผู้ช่วยพยาบาลแผนกผ่าตัดโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีก่อนเกิดเหตุออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านพร้อมหน้ากันทั้งครอบครัวแต่ภรรยาขอกลับบ้านก่อนพร้อมกับลูกชายเนื่องจากนายไกรสอนต้องอยู่ช่วยงานร้านอาหารซึ่งเป็นญาติกัน ผมทำงานอยู่ที่มักกะสันกรุงเทพมหานครส่วนภรรยาอยู่กับลูกชายที่บ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งจะได้เจอกันเดือนละครั้งวันเกิดเหตุกลับมาบ้าน และชวนกันไปรับประทานอาหารที่ร้านซึ่งเป็นของญาติในตลาด ไม่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุมากนักโดยใช้รถจักรยานยนต์คนละคันกระทั่งรับประทานอาหารเสร็จภรรยาขอกลับบ้านก่อนพร้อมกับลูกชายส่วนผมต้องอยู่ช่วยงานที่ร้าน เนื่องจากมีลูกค้าอยู่หลายคน นายไกรสอนบอกตำรวจ กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนายไกรสอนเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางได้โทรศัพท์เข้าบ้านเพื่อให้ภรรยาเปิดประตูให้ แต่กลับไม่มีใครรับสาย จึงขี่รถจักรยานยนต์เข้าทางสวนหลังบ้านเนื่องจากประตูด้านหน้าล็อกเมื่ออ้อมเข้าทางหลังบ้านพบว่า ประตูด้านหลังบ้านเปิดภายในบ้านเปิดไฟทิ้งไว้เมื่อเข้าไปดูพบว่าภรรยาถูกทำร้ายสาหัส และพยายามจะบอกว่าคนร้ายเป็นใครแต่ทนอาการบาดเจ็บจากบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตไปก่อนบ้านพักหลังเกิดเหตุเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัว แต่ไม่มีใครในละแวกนั้นได้ยินเสียงสุนัขเห่าตำรวจจึงเชื่อว่าคนร้าย น่าจะเป็นคนรู้จัก และอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก ขณะลงมือก่อเหตุอาจผ่านมาเห็นผู้ตายอยู่ในบ้านพักคนเดียว จึงตัดสินใจลงมือ ข้อสันนิษฐานดังกล่าวสอดรับกับคำให้การของนายไกรสอนที่ระบุว่า สงสัยในพฤติการของญาติรายหนึ่งที่มีประวัติต้องคดียาเสพติดและทุกครั้งที่เมาสุรามักมาที่บ้านเพื่อขอยืมเงินผู้ตายอยู่เป็นประจำ หลังได้เบาะแส ตำรวจจึงเดินทางไปยังบ้านพักของนายชัยรัตน์ มารศรีวัย ยี่สิบแปด ปี ญาติของผู้ตายที่นายไกรสอนระบุถึง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุไปเพียง ยี่สิบ เมตร ตำรวจตรวจค้นบ้านพักหลังนี้อย่างละเอียดพบเสื้อของนายชัยรัตน์มีรอยเปื้อนคราบเลือดหนึ่งตัว และโน้ตบุ๊กของผู้ตายอีกหนึ่งเครื่อง จึงควบคุมตัวนายชัยรัตน์ไว้ ในฐานะผู้ต้องสงสัย และส่งเสื้อเปื้อนเลือดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจสอบ ดี เอ็น เอ กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ ซึ่งปรากฏว่า ดี เอ็น เอ ที่ปรากฏบนเสื้อตัวดังกล่าวตรงกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ตายคราบเลือดที่เปื้อนเสื้อตัวดังกล่าวกลายเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันได้ว่านายชัยรัตน์เกี่ยวข้องกับการตายของนางนันทภาตำรวจจึงสอบเค้นกระทั่งนายชัยรัตน์ยอมเปิดปากสารภาพว่าเป็นผู้ต้องหาลงมือฆ่าญาติของตัวเอง นายชัยรัตน์อ้างว่าในคืนเกิดเหตุดื่มเหล้าขาวหมดไปสามขวดเกิดติดลมอยากดื่มสุราต่อแต่เงินหมด จึงเดินทางไปยังบ้านพักของผู้ตายเพื่อขอเงินไปซื้อเหล้าดื่มต่อ เมื่อมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุเห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้านพักโดยมีลูกชายซ้อนท้ายมา จึงรอเวลาให้ผู้ตาย นำบุตรชายเข้านอนในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเดินตามเข้าไป ภายในบ้านหลังเกิดเหตุเพื่อเจรจาขอเงินไปซื้อเหล้าดื่มต่อแต่ผู้ตายไม่ให้ และยังด่าทอพร้อมกับเดินหนีจึงกระชากเสื้อผู้ตายจนกระดุมหลุดเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันขึ้น นายชัยรัตน์ จึงใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กซึ่งเจียคมเหมือนมีดปาดเข้าที่แขนของผู้ตายหนึ่งครั้งผู้ตายยังคงขัดขืนจึงปาดซ้ำเข้าที่ลำคอ คมของใบเลื่อยปาดหลอดลมผู้ตายจนขาดหลังจากนั้น จึงหยิบเอาทรัพย์สินของผู้ตายติดมือไปโดยใบเลื่อยที่ใช้ก่อเหตุนำไปทิ้งน้ำ กินเหล้าขาวหมดสามขวดเกิดติดลมอยากดื่มต่อแต่ไม่มีเงินจึงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อขอยืมเงินไปซื้อเหล้าดื่มต่อแต่ผู้ตายไม่ให้ แถมยังด่าว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย และตบหน้าอีกหนึ่งครั้ง ด้วยความโมโหจึงตรงเข้าไปกระชากคอเสื้อจนกระดุมเสื้อขาดจากนั้นก็ต่อสู้กันจึงใช้ใบเลื่อยที่เจียเป็นใบมีดตวัดไปโดนแขนของผู้ตาย จนเป็นแผลฉกรรจ์ หลังจากนั้นใช้ใบมีดตวัดไปโดนที่คอจนล้มลงจมกองเลือดและดึงสร้อยคอทองคำหนักสองสลึง ที่คอผู้ตายไปด้วย พร้อมกระเป๋าสตางค์ที่วางไว้บนโต๊ะติดมือมาหนีออกจากบ้าน ไปที่คลองชลประทาน หลังวัดสาธุการามเพื่อโยนใบเลื่อยทิ้งน้ำ และกลับเข้าบ้าน กำลังจะซักเสื้อเปื้อนเลือดแต่ไม่ทันถูกตำรวจตามมาที่บ้านเสียก่อน นายชัยรัตน์สารภาพ ตำรวจดำเนินคดีนายชัยรัตน์ ในข้อหาฆ่าชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยมีหลักฐานสำคัญคือ ทรัพย์สินของผู้ตาย ที่สำคัญคือเสื้อที่นายชัยรัตน์สวมใส่ ขณะลงมือก่อเหตุโดยเลือดของนางทันทภากระเด็นติดเสื้อตัวนี้คราบเลือดที่พบบนเสื้อ ถูกส่งต่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ เทียบกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ตายพบว่าตรงกันกลายเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่มัดฆาตกรรายนี้ จนดิ้นไม่หลุด ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ